กิจการเป็นของยุค
ระวังนะหายนะหายหมดหายหมดหายหมด ตีตัวหนึ่งตีตัวหนึ่งโอเค
ติดต้นไม้
โลแล้วโลแล้ว
ตีงู
ติดต้นไม้
กูโดนดิ ไม่ส่ง skill มาช่วยกูทำไม
เฮียเอ้ยเห็น โทษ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  เออมาอยู่ด้วยกันเออ
ตีงูเถอะขอร้องเราตีได้เราตีเอง
เฮ้ยใครก็ได้ตีกูช่วยหน่อยดิ
สโลแล้วสโล สโลแล้ว
ภาพเดิมเลยภาพเดิมเลยทุกคน
โอ้
โอ้ย
ที่กูชอบอ่ะ เกมนี้สนุกว่ะเฮีย ระวังระวัง
แม่งภาพเดิมเลยอ่ะ
โอ้ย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 10 วิ10 วิเออวินวอล์กไปก่อน
ไอ้วินบล็อกหาย
เอาแล้วกด
พอแล้วกลัวง่วง
วินวอล์กแล้วไปกด พวกทำไม
โอ้โห
ก็คือโลกของคน
กูโดนภาพเดิมสองรอบเลยที่เนี่ย
มันยังอยู่มันยังอยู่
อุ้ยโดนสตันจากไหนอะ
ลองแอคลองแอค
กูจะออกบีไม่เปิดกูจะออกบีไม่เปิดให้กูไม่ออกแม่งแล้วออกผักตูด
เออ
ทำไมมันไม่หวาดเลยเหรอ